ขบวนสินค้าที่ แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เดินทาง ผ่านสถานีชุมทางบางซื่อ จะเข้าชานชาลาสี่ครับ ตอนนี้ก็ได้รถจากอัลสตอมนะครับเห็นแต่แสงไฟมา อย่างอื่นนี่ไม่เห็น ตู้คอนเทนเนอร์นี่ก็ยาวอยู่นะ กำลังจะผ่านชานชาลาสี่ ได้ยินเสียงเครื่องมาแล้วครับ จากบางซื่อไปยังย่านสถานีแม่น้ำครับ วิ่งใกล้ๆ อัลสตอมสี่สองสองห้าโอ้โหตู้แดง เป็นริ้วเป็นแถบแล้วครับ อัลสตอมสี่สองสองห้าครับตู้แดง เป็นริ้วเป็นแถบแล้วครับ